สวัสดีครับ ผมเคนจิจากช่อง เคนจิX นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Wizard Arrow นักธนูที่เป็นพร้อมกับพ่อมดนะครับ ไปดูกันเลยวู้ นี่คือเบเบด Wizard Arrow นะครับทุกคน ผมขอเวลาแป๊บนึงนะครับทุกคน นี่คือชิ้นเบสของ Wizard Arrow นะครับ นี่ผมจะให้ทุกคนดูใกล้ๆนะครับ ก็จะหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ นี่คือ พ่อมดนะครับ นี่เป็นพ่อมด อ๋อผมจะบอกทุกคนไปอย่างหนึ่งนะครับว่า คำว่า Wizard Arrow นะครับ Wizard คือพ่อมด Arrow คือนักธนูนะครับ ถ้ารวมกันก็คือพ่อมดนักธนูนะครับทุกคน อ่า เรามาดูกันต่อเลยนะครับ นี่ก็คือชิ้นส่วนที่จะครอบตรงนี้นะครับ นี่ เพื่อไว้ป้องกัน ได้นิดนึงนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเขาจะให้ดูว่ามันเหมือนธนูนะครับ นี่สองข้างเลยเหมือนธนู ส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับ คือธนูนะครับ นี่ มันคือนี่ลูกศรธนู อ่า นี่คือ ข้างในครับ นี่ จะเป็น ศูนย์สาม บี เอ็กซ์ นะครับที่ผมซื้อมา ส่วนมากผมจะซื้อ บี เอ็กซ์ นะครับ เพราะว่ามันจะมี ฝาครอบแบบนี้ให้ นี่ครับสวยมาก ก็จะเป็นชิ้นส่วนสีเหลืองๆนะครับ แล้วเราไปดูชิ้นส่วนต่อไปนะครับ นี่คือลันเช็ดนะครับ เป็นสี่ แปดศูนย์นะครับ ก็พูดผิด นะครับ นี่ ก็จะมีนี่สีเหลืองใสๆแบบนี้นะครับ เป็นสีแบบนี้ ต่างจากพวกอื่นๆนะครับ นี่ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับทุกคน อย่างเช่นชาเอที่ผมรีวิวไปคลิปก่อนนะครับ ถ้าเราดูดีๆแล้วนะครับ ลันเช็ดของชาเอนะครับ จะมีสามแบบนี้ครับหนาๆหน่อย นะแต่ของ Wizard Arrow นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่แบบนี้ ง่ายๆแบบนี้แบบเดียวๆนี่แบบนี้ เราไปดูชิ้นส่วนต่อไปกันนะทุกคน ก็คือบิดนั่นเองก็คือบิดของ Wizard Arrow นะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ตามสีเลยนะครับ นี่คือ บิดนะครับ บิดก็จะกลมๆแบบนี้เลยอันนี้ให้ดูใกล้ๆบิดก็จะกลมๆเพราะเป็นสายอยู่นานใช่ไหมครับก็ต้อง นี่สมดุลนะครับเป็นสายสมดุล ถ้าเราลองเปรียบเทียบกับสาย Attack นะครับ จะต่างกันเป๊ะเลยนะครับทุกคน นี่ อันนี้ก็จะแบนๆอันนี้ก็จะกลมๆนะครับ คือผมก็ตั้งกล้องไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็รู้สึกเป็นไข้นิดนึงนะครับ นี่แล้วก็จะได้แบบแบบนี้เลย ทีนั้นเรามาดูทุกส่วนนะครับนี่ นี่ทำเหมือนคลิปก่อนเลยนะครับ นี่เบรดลันเชต บิด ฉะนั้นเรามาประกอบกันนะครับทุกคน นี่เราก็จะได้ชิ้นเบด เบเบด X วิสาดแอโร่นะครับทุกคนนี่ นี่เราก็จะได้แล้วนะครับ นี่ก็คือตัวที่สองที่ผมจะเอาไปแข่งนะครับ ก็เราก็จะถ่ายคลิปเอาแบบเอาช้างเอทตัวหนึ่งนะครับ นี่ช้างเอทตัวหนึ่งไปสู้กันนะครับ แล้วก็เตรียมรออีกตัวหนึ่งนะครับเป็นคลิปหนึ่ง รอสไปร์กันดูนะครับไป นี่วันนี้เลย ก็ผมก็จะรีวิวประมาณเท่านี้นะครับทุกคน นี่โคตรสวยงามครับ ก็เดี๋ยวจะฝากตรงนี้ไปอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ ผมอยากให้ทุกคนประกอบให้ได้แบบนี้ครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันควรจะโดนตรงนี้นะครับนี่ นี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ ก็ผมจะลงคลิปพร้อมกันเลย นี่สำหรับเท่านี้นะครับในวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูคลิปนี้ครับสวัสดีครับนะครับเจอกันอีกตัวหนึ่งนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ